คนที่เกิดราศีลัคนาราศีมังกรครับช่วงนี้ฮะเป็นช่วงของการจ่ายเงินค่อนข้างที่จะเก่งครับแต่คุณก็หาเงินเก่งเช่นเดียวกันครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับพื้นชะตาเดิมของคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่มัธยัสถ์นะเก็บออมค่อนข้างที่จะดีครับแต่บางทีแล้วเนี่ยออมแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยได้ออกดอกออกผลเท่าที่คุณตั้งใจไว้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงปัจจุบันครับเริ่มเป็นจุดของการที่จะปลดล็อกชีวิตครับมองหาโอกาสใหม่ๆนะฮะเรื่องของการงานนะฮะสิ่งใหม่ๆนะจะวิ่งเข้ามาหาคุณหรือคุณนั้นวิ่งเข้าไปหาสิ่งนั้นๆครับอย่างไรเสียวิถีชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของท่านเรียกว่าดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์สุขแสนอำไพไหมสุขแสนเลยอำไพแน่นอนนะฮะเจริญรุ่งเรืองไหมเจริญรุ่งเรืองนะฮะมีความเจริญก้าวหน้าไหมเจริญก้าวหน้าเพราะดาวศุกร์หรือดาวการงานของท่านนั้นณขณะนี้ครับมีตำแหน่งมหาอุดโอ้โหนะมหาอุดแปลว่าอาจารย์นะมหาอุดแปลว่าสูงสุดดีสุด perfect ที่สุดมีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีโดดเด่นนะฮะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ที่ผ่านมาคิดแล้วคิดอีกเพราะมันเป็นนิสัยใจคอของคุณนะฮะราศีหรือลัคนาราศีมังกรมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่นะคิดเยอะคิดมากเนี่ยเป็นดาวประจำตัวแต่หลังจากนี้ไปนะต้องการที่ขยับขยายวางแผนมาดีแล้ววางแผนมาเป็นปีแล้วนะก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งตัวจุดนี้ครับมันก็จะส่งผลต่อนะการเงินการทองนะฮะ ที่ดี อาจจะไม่ดีตอนนี้แต่จะดี ภายในนะภายภาคหน้ามาไปเป็นแบบนี้นะฮะ ดีชัวร์นะแต่ใช้ระยะเวลานะครับนะมันก็สมเหตุสมผลนะไม่ใช่นะหย่อนปุ๊บแล้วต้นไม้มันจะขึ้นปั๊บเลยไม่ใช่มันต้องใช้ระยะเวลานะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดวงในขณะนี้คิดสิ่งใดลงมือทำและมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับด้วยคุณเป็นคนกระทำนะไม่ใช่ตามดวงอย่างเดียวนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องรังสรรค์มันขึ้นมาเองนะดวงเป็นกรรมที่บ่งบอกว่าเออตอนนี้จังหวะชีวิตที่ดีนะถ้าทำตามแนวโน้มของสถิติของดวงมันก็จะดีมากขึ้นมากกว่าเดิมเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยนะครับเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองในช่วงนี้มันอาจจะน้อยลงไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาเวลาส่วนหนึ่งปุ๊บแบ่งปันไปกับเรื่องคู่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วแต่ถ้าคุณนั้นไม่มีแฟนตัวนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ ชิลๆได้สบายใจได้อยากไปอยู่กับเพื่อนอยากไปอยู่กับฝูงไหนไปตามสะดวกเลยแต่ถ้ามีแฟนปุ๊บจะไปอยู่กับเพื่อนอยากไปอยู่กับฝูงไหนดีไหมไม่ได้นะ เพราะแฟนคุณจ้องที่จะเล่นงานคุณทำไมที่รักกลับบ้านช้าทำไมที่รักไปงานวันเกิดคนนั้นแต่ลืมวันเกิดแฟนล่ะอะไรแบบนี้เป็นต้นคราวนี้งานจะเข้าคุณได้นี่คือสิ่งที่ต้องอะไรระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ได้ที่ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ